เปิดราศีที่ดาวรุ่งพุ่งแรงทางด้านเรื่องการงานกับสามราศีประจำเดือนกันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีพฤษภคนที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนสำหรับชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความเด่นในเรื่องของงานที่ทำใครที่อยากทำอะไรใหม่ๆลงทุนธุรกิจใหม่ๆจะมีข่าวดีเข้ามาจะมีจังหวะในการขยับขยายภายในเดือนกันยานี้ทางด้านเรื่องเงินอาจจะวุ่นวายไปบ้างแต่ถ้าเป็นเรื่องงานจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีสิงห์คนเกิด สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยาอะไรที่เป็นเรื่องหนักๆจะเริ่มคลี่คลายลงคนไม่หวังดีหรือศัตรูจะน้อยลงเรื่องงานก็ดีไปด้วยรวมไปถึงเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นตามลำดับแต่ก็มีเรื่องของความรักควรที่จะระมัดระวังอาจจะมีความรักที่ไม่เปิดเผยหรือคนที่รักเก่าอาจจะกลับมาสำหรับชาวราศีมังกรคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ถ้าผ่านช่วงกลางเดือนกันยาไปแล้วอาจมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผู้ใหญ่เมตตาทำให้งานที่ทำมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน